ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
กลับเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน เรายังอยู่กับแชมป์เก่าต้อม เกษตรกรหญิงหัวใจแกร่ง ต้องมาเจอกับหนุ่มเก็บของเก่าอดีตขาโจ ใครจะคว้าชัยไปครองมาลุ้นกัน
แชมป์ของเราในวันนี้ฮะเป็นแชมป์มาแล้ว2สมัยแล้วก็สะสมเงินทุนอยู่ 25,000 บาทพี่ต้อมจากจังหวัดเลย เฮ้ต้อมสวัสดีครับจำพี่ได้เลย เป็นไง คว้าแชมป์กับป้องกันแชมป์อันไหนมันตื่นเต้นกว่ากันคะ
ตื่นเต้นหมดเลยค่ะ
ตื่นเต้นหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เอาล่ะวันนี้ด่านต่อไปฮะคุณจะได้พบกับหนุ่มเก็บของเก่าขาโจที่มาหาทุนสร้างโรงเก็บของ โอเอจากบุรีรัมย์ เฮ้โอ้ยงานดี งานดีแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อพิชัยมุนโพครับชื่อเล่นชื่อโอเอครับอายุ27ปีครับมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เขาบอกว่าคุณเป็นขาโจ
ก็ถ้าพี่มองหน้าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ถ้าพี่ไม่อยู่ใกล้ๆอ่ะขอไลน์ได้ไหมครับ
ครับ เฮ้ยตอนแรกดูออกแนวอันธพาลนะ คุยไปคุยมาออกแนววายเว้ยจะขอไลน์กันแล้วจะขอไลน์กันแล้วตอนนี้เก็บของเก่าอยู่เหรอ
ใช่ครับช่วยพ่อแม่อยู่ครับ
อ๋อ ช่วยคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเกเรใช้ได้
ก็เอาเรื่องอยู่ครับ
ถึงได้นิยามว่าเป็นขาโจมา
ก็ ประมาณหนึ่งครับผม
ประมาณหนึ่ง
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้มาเข้าอยู่กับร่องกับรอยได้
ก็คือ เห็นพ่อแม่แบบลำบากอะครับคือเห็นพ่อแม่แบบ ลำบากมากคือผม ก็เลยรู้สึกแบบว่าสงสารนะครับ
อย่างนี้ไม่ได้แล้วเราเป็นขาโจอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
เราต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องราวของโอเอครับ
เริ่มต้นอาชีพรับซื้อของเก่าคือพ่อกับแม่ผมเมื่อก่อนเลยครับคือเขาทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้างครับพี่ช่วงแต่ผมยังเด็กๆเลยครับแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบทำไปแบบไม่ได้ค่าแรงอะครับเหมือนโดนโกงค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อกับแม่บอกก็เลยมีอยู่วันหนึ่งพ่อกับผมก็ได้ไปหาเก็บพวกตะปูพวกเศษเหล็กตามแคมป์คนงานนะครับพี่แล้วก็เอามาขายครับมาขายให้ตากับยายคนนึงที่เขาเข็นรถมาผ่านแคมป์งานประจำครับแล้วทีนี้คือพ่อไม่รู้จะหาเงินจากทางไหนที่แบบจะแบบจุนเจือครอบครัวครับพ่อกับแม่เลยไปถามกับสองตายายสองคนนั้นครับถามว่าแบบ รับซื้อของเก่าเป็นยังไงบ้างแบบดีไหมแบบต้องทำยังไงบ้างนี่คือจุดเริ่มต้นเลยครับที่แบบพ่อกับแม่ก็เลยแบบตัดสินใจว่าไม่เอาละกับอาชีพแบบก่อสร้างที่แบบทำมาคือเขาอยากแบบมารับซื้อของเก่าแล้วครับ คือผมช่วยพ่อแม่ตั้งแต่ เด็กเลยดีกว่าครับเหมือนวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับผมก็ต้องช่วยพ่อแม่คัดของคัดขวด ทุกวันครับพี่สมัยเรียนเลิกเรียนมาก็ต้องช่วยทำไม่มีเวลาออกไปเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้เลยนะครับหน้าที่ผมปัจจุบันนี้คือพ่อให้ไปเก็บ กระดาษไปรับซื้อกระดาษตามร้านสะดวกซื้อแบบนี้ครับผมจากนั้นผมก็รับซื้อมาผมก็ต้องเอามาเก็บไว้ที่บ้านก่อนครับมัดแล้วมาเก็บไว้รวมๆกันให้มันได้เต็มคันรถนะครับพี่ ยอมรับว่าแต่ก่อนเกเรครับพี่ เกเรมากครับคือพ่อกับแม่คือส่งไปให้เรียนหนังสือครับแต่ว่าผมเรียนไม่จบครับผมจบแค่ม.3 ครับพ่อกับแม่ก็เสียใจมากครับที่ผมแบบเขาอยากให้ผมเรียนจบสูงๆมีงานทำดีๆครับแต่ว่าผมก็ทำไม่ได้อย่างที่ท่านหวังเอาไว้ครับผมก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันครับผม แต่ก่อนไม่เคยรับรู้เลยครับว่าพ่อกับแม่แบบไปทำงานเหนื่อยแค่ไหนไปหาตังค์เหนื่อยแค่ไหนจนวันที่ผมมาช่วยพ่อแม่แบบเต็มตัวเนี่ยครับผมรู้ว่าเหนื่อยมากครับเหนื่อยมากจริงๆครับผมยังรู้สึก เสียใจจริงๆครับว่าแต่ก่อนที่แบบไม่เคยสนใจครอบครัวแบบปล่อยให้ครอบครัวแบบว่าลำบากผมก็รู้สึกเสียใจอยู่ครับยิ่งพ่อทำตั้งแต่ผมยังเด็กๆครับจนถึงทุกวันนี้ก็แบบโรยลาไปเยอะครับเพราะว่ามันใช้กำลังมากจริงๆครับ ถามว่าภูมิใจกับอาชีพนี้ไหมผมโคตรภูมิใจเลยครับแต่ถ้าย้อนไปตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ผมก็รู้สึกอายเขินเพื่อนเพราะเพื่อนกลัวเพื่อนจะมองว่าเอ้ย พ่อแม่ทำอาชีพแล้วซื้อของเก่ามันแบบเอาจริงๆมันก็ดูต้อยต่ำครับผมแต่พอตอนนี้คือผมรู้สึกว่าอาชีพของพ่อกับแม่ผม เป็นที่ผมโคตรภูมิใจเลยครับเพราะว่าทำให้ผมได้โตมาถึงทุกวันนี้ครับเลี้ยงผมจนโตครับเพราะอาชีพรับซื้อของเก่านี่แหละครับ เหตุผลที่มาสมัครรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับคือผมอยากทำตามความฝันนะครับพี่ที่ผมฝันไว้เพราะผมเคยสมัครไปรอบนึงแล้วครับแต่ว่าน่าจะไม่ผ่านมั้งครับผมสมัครไปตั้งแต่ผมอายุ23ปีครับหรือเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วครับผมจนเมื่อผมแบบอายุ27ผมก็เลยแบบตัดสินใจว่าลองอีกครั้งหนึ่งครับลองอัดเสียงร้องตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งคือผมคิดว่าถ้าไม่ได้ก็คือ ผมคงไม่ได้เหมาะกับสายนี้แล้วล่ะครับผมก็ต้องตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้แหละครับคือถ้าผมได้เงินรางวัลนะครับผมจะมาทำหลังคาให้พ่อกับแม่ครับเพราะเวลาที่ฝนตกผมเก็บลังเก็บกระดาษมันจะเปียกจะแฉะหมดเลยครับแล้วที่ร้านรับซื้อเขาไม่รับซื้อเลยครับผมอยากเอามาทำหลังคามุงหลังคาใหม่ให้พ่อกับแม่ครับเพื่อจะได้เก็บลังเก็บกระดาษไม่ให้มันเปียกและอีกอย่างหนึ่งคือผมอยากพาครอบครัวพ่อกับแม่ผมกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดครับผมอยากไปใช้ชีวิตอยากให้ท่านได้ไปใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไรมีความสุขเลี้ยงปูเลี้ยงปลาแบบนี้ครับผม ก็ขอกำลังใจจากอีพ่ออีแม่นะครับเนาะและครอบครัวก็เชียร์ได้เต็มที่ครับผม
อ้ายบ่แม่นคนธรรมดา อยากบอกเจ้าว่าอ้ายจนเดนาง
ผมชอบเนื้อเสียงมากๆ เสียงหนาเสียงใหญ่แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
ภาพรวมจึงถือว่าร้องดีมีเสน่ห์นะครับ วันนี้รอพิสูจน์จากแชมป์ครับ
ประหยัดใส่เอาเด้อ เงินทองที่เจ้าหาได้
อารมณ์เพลงเขาดีมากๆเลยมันสร้างความแบบ ทำให้คนฟังรู้สึกฟังแล้วแบบอยากฟังไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ